วิธีแกะฟิวส์ในกรอบสีเหลืองนะครับ เป็นฟิวส์ควบคุม นะครับ ถ้ามันขาด ก็ต้องถอดออกมานะครับ ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน ถ้าไม่รู้วิธีนะครับ มันจะมีเงี้ยงดึงออกมาแก๊กมันก่อนแล้วมันจะมีเงี้ยงล็อกไว้นะครับ ก็ถอดออกมาเปลี่ยนฟิวส์นะครับฟิวส์ตรงนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ เวลาใส่ก็กดกลับคืนไปใส่ไม่ยากครับถ้าถอดค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับผมมันจะมีแง่งนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดู แง่งตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะงัดอยู่กับกรอบสีเหลือง ตรงนี้นะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วมันจะล็อกเข้ามาในกรอบสีเหลืองนี้มันจะขวางอยู่นะครับ มันจะขวางอยู่เราดึงออกมาไม่ได้เราต้องงัดออกมาให้มันออกพร้อมกันนะครับ นี่นะครับวิธีการถอดดึงออกมาก่อนแก๊กหนึ่งนะครับดึงออกมาแก๊กหนึ่งแล้วก็งัดออกนะครับทั้งสองฝั่งมันล็อกอยู่มีทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้ไอ้เงี้ยงเงี้ยพลาสติกเนี่ยสองฝั่งนะครับถึงจะงัดออกมาได้นะครับก็ภาวนาอย่าให้มันขาดนะครับฟิวส์สองตัวนี้ค่อนข้างเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ มิตซูบิชิไททันนะครับ Xpander ก็เหมือนกันนะครับปาเจโร่ก็เหมือนกันนะครับวิธีการนะครับดึงออกมาก่อนแก๊กหนึ่งแล้วก็งัดออกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ